คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์นะคะวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวง ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ของชาวลัคนาราศีพิจิก หรือราศีพิจิกนั่นเองนะคะสำหรับลัคนาราศีอื่นๆ ดูใน channel Aum Tharinee ได้เลยนะ หมอมีทำให้เรียบร้อยแล้ว ทั้งแบบวันเดือนปีเกิด ทั้งเอ่อทั้งแบบวันเกิด แล้วก็แบบลัคนาราศีนะ ทั้งแบบครึ่งปี ทั้งปีแล้วก็รายเดือนนะคะอ่ะคลิปนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกเนาะในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก จะเป็นอย่างไรกันบ้าง สับสดๆกันเลยสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอ คลิกลิงก์ Line Official เนาะแล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะคะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยใบแรกมาอื้อหือ ต้องบอกว่าในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เนาะชาวลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกอาจจะมีอะไรบางอย่างที่กำลังรอคอยนะมีอะไรบางอย่างที่กำลังรู้สึกว่ามันอึดอัดใจนะคะอดทนนิดนึงนะเอ่อเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้นะคะมันจะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนนะขอให้อดทนนิดนึงนะปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆที่ผ่านเข้ามานะเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะต่อมา การเงินรายได้ทรัพย์สินดูจากพลังงานเหมือนกับว่าการเงินค่อนข้างโอเคอยู่นะอาจจะมีบ้างที่จะมีคนมาขอหยิบขอยืมนิดนึงนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วยเขาได้เท่าที่ช่วยได้เนาะช่วยได้เท่าที่ช่วยได้ดีกว่านะคะแล้วก็ในเรื่องของ เอ่อ บางครั้งบางทีอาจจะมีต้องไปหยิบยืมคนอื่นเหมือนกันก็ อาจจะมีโอกาสที่จะได้ได้รับความช่วยเหลืออยู่บ้างนะคะในเรื่องของเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวนะมีกัลยาณมิตรที่ดีเนาะนะมีกัลยาณมิตรที่ดีที่คอยสนับสนุน support ช่วยเหลือนะเพื่อนฝูงดีมีหลักมีฐานมีมีสามารถพึ่งพาอาศัยได้นะคะในเรื่องของบ้านที่ดินทรัพย์สินกันบ้างดูจากพลังงานมีโอกาสที่มันเหมือนคุณอาจจะมีเกณฑ์ซ่อมบ้านเนาะหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้บ้านใหม่นะได้รถใหม่ได้ที่ดินใหม่นะเออมีโอกาสสร้างความมั่นคงก่อร่างสร้างตัวได้ด้วยตัวเองนะประกอบกับมีคนที่ดีๆอยู่รอบตัวนะหรือว่ามีกัลยาณมิตรที่ดีอยู่รอบตัว สนับสนุน support ให้คุณประสบความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ลูกหลานบริวารลูกน้องเป็นอย่างไร ลูกหลานบริวารลูกน้องค่อนข้างที่จะดีนะ สนับสนุนส่งเสริมคุณไปในทิศทางที่ดี ดูจะมีข่าวดีสิ่งดีโอกาสดีๆ เกิดขึ้นกับลูกหลานบริวารลูกน้องรวมไปถึงในเรื่องของความรัก มีโอกาสที่จะมีข่าวดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเหมือนกันเนาะนะคะ ปัญหาอุปสรรคมีไหม ปัญหาอุปสรรคดูจากพลังงาน มีโอกาสที่จะมีปัญหาอุปสรรคอยู่เหมือนกันนะ แต่ต้องบอกว่าคุณจัดการได้ลุยได้ฝ่าฟันได้นะ ไม่เกินไม่เกินความสามารถของคุณเลยจริงๆนะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะ ในเรื่องของความรักเจาะลึกกันอีกสักหน่อย ไพ่ขึ้นพลังงานในเรื่องของความรักเป็นเรื่องของการทำอย่างไรได้อย่างนั้น นั่นหมายความว่าถ้าคุณโสดอยู่มีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณด้วยนะ ถ้าคุณเปิดโอกาสให้ตัวเอง ถ้าคุณคิดดีพูดดีทำดีนะ ก็มีโอกาสที่จะได้เจอนะคะ คนดีๆนะ ส่วนถ้าเกิดว่าคนที่สถานะไม่ชัดเจน มีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณด้วย ต้องบอกว่าคุณมีสิทธิ์เลือก มีช้อยส์ มีทางเลือก ส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้ว มีเกณฑ์นะ ถ้าคุณต้องการแต่งงานมีโอกาสมีแต่มีโอกาสแต่งงาน ถ้าคุณต้องการมีลูกมีโอกาสมีลูกนะคะ ถ้าคุณต้องการให้มันมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ ถ้างอนกันอยู่ทะเลาะกันอยู่มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ต่อมา สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนปัญหาอุปสรรคเยอะเหมือนกัน บางครั้งบางทีไม่ได้พักผ่อนไม่ได้นอนหลับเลยนะ สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของสุขภาพด้วยระวังปวดหัวปวดศีรษะเวียนหัวเวียนศีรษะนะ ระวังโรคเครียด ระวังล้มหมอนนอนเสื่อไม่สบายจากความที่มีความเครียดด้วย แล้วก็ ใช้พลังงานเยอะนะ ไม่ได้พักผ่อนเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมาในเรื่องของความสำเร็จ ความสำเร็จดูจากพลังงานมีโอกาสประสบความสำเร็จอยู่นะนะ มีโอกาสที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่ในตำแหน่งที่ดี หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเมตตาปราณีนะคะ แล้วก็มอบโอกาสดีๆให้กับคุณมีโอกาสมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการงานเจาะลึกกันหน่อย การงานอาจจะเจอความท้าทายนิดนึง อาจจะเจอคนเอาแต่ใจ เจอลูกค้า ลูกหัวหน้า เจ้านาย ที่ค่อนข้างที่จะยึดความคิดของตัวเองเป็นหลักค่อนข้างมากนะคะ ขอให้อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ พูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้ แล้วอะไรที่ยากๆมันจะง่ายมาก แต่ถ้าเกิดคุณไฟท์คุณสู้บางครั้งบางทีมันกลายเป็นไม่มีใครยอมใคร แล้วก็กลายเป็นอาจจะมีปัญหากันได้นะคะอ่ะต่อมาในเรื่องของโชคลาภกันบ้าง โชคลาภดูจากพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรอยู่นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรมีโอกาสมีโชคมีลาภอยู่เหมือนกันนะคะ จากบุญกุศลที่คุณสร้างมาวาสนาดีนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภแต่ต้องบอกก่อนไม่ได้เยอะแยะมากมายนะ แล้วห้ามโลภมากโลภมากแล้วลาภหายทันทีนะ เพราะฉะนั้นแล้ว มันมีโอกาสมีแล้วก็แค่ทำหน้า ใช้ชีวิตของเราอย่างอย่างดีนะ สร้างบุญสร้างกุศลทำคุณงามความดีเดี๋ยวโชคลาภมันก็มีมาเองนะคะ แต่ถ้าเกิดคาดหวังโลภมากลาภหายได้นะ ต่อมาค่ะในเรื่องของ เอ่อสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือมันเหมือนกับคุณน่ะมี choice มีทางเลือกมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะกระทำสิ่งที่ต้องระวังคือความที่คุณมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะกระทำหรือว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่โฟกัสเยอะทำให้บางครั้งบางทีคุณไม่จดจ่ออยู่กับเป้าหมายของตัวเองนักนะมันทำให้คุณบางครั้งบางทีหลุดโฟกัสหลุดเป้าหมายเพราะฉะนั้นแล้วพยายาม มีเป้าหมายที่ชัดเจนให้กับตัวเองนะเพื่อที่จะใช้ชีวิตของตัวเองอย่างอย่างชัดเจนแล้วก็ไปถึงเป้าหมายหรือความต้องการของตัวเองได้อย่างอย่างอย่างดีที่สุดและเร็วที่สุดนั่นเองนะทีนี้มาดู Oracle กันบ้าง Oracle จะบอกอะไรนะดูจากพลังงานเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังคือเนี่ยแหละมันจะมีอะไรบางอย่างมาฉุดคุณเพราะฉะนั้นคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้ยึดมั่นในคุณงามความดีเข้าไว้จะได้ไม่มีอะไรมาฉุดรั้งคุณได้และมีเป้าหมายที่ชัดเจนเข้าไว้เนาะอืมอะไรที่ไม่ดีหมดสิ้นไปเนาะปัญหาอุปสรรคความทุกข์ต่างๆนะหมดเวรหมดกรรมแล้วนะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหลังจากนี้นะคะอ่าดูจากพลังงานค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีมีโอกาสมีความสุขมีโอกาสมีความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะอ่ะต่อมาค่ะสุดท้ายแล้วนะมาดูในเรื่องของลูกเต๋ากันบ้างนะว่าลูกเต๋าจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกเนาะในเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบหกนะคุณจะได้อะไรมาดูกันค่ะ ดูจากพลังงานนะชีวิตทะยานขึ้นสู่จุดสูงละนะให้คิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้สิ่งที่ดีๆมันจะได้ขึ้นมาแบบ มันจะได้เป็นสิ่งดีๆอ่ะที่เกิดขึ้นนะคะเออแล้วก็ดูจากพลังงานในเรื่องของความรักอย่างที่บอกไปเลย พลังงานความรักค่อนข้างดีนะโสดอยู่ก็มีโอกาสเจอคนถูกใจ นะ ถ้าเกิดว่าสถานะไม่ชัดเจนก็มีโอกาสชัดเจนหรือไม่ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสจะมีคนดีๆเข้ามาถ้า เอ่อมีคู่อยากแต่งงานก็มีโอกาสได้แต่งถ้าอยากมีลูกก็มีโอกาสที่จะได้สมหวังนะดูชีวิตจะค่อนข้างมั่นคงนะการงานการเงินอะไรต่างๆค่อนข้างมั่นคงเลยทีเดียวนะคะเออแล้วก็ดูเหมือนกับว่าคุณ บุญกุศลที่คุณสร้างเนาะมันก็อาจจะนำพานะให้คุณได้มีสิ่งดีๆอะไรดีๆนะอาจจะมีคนมาขอยืมเงินยืมตังขอความช่วยเหลือหรือว่าคุณอาจจะเป็นที่พึ่งพาของใครหลายๆคนก็ได้นะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะเออแล้วก็พยายามสร้างบุญสร้างกุศลไว้เยอะนะบุญกุศลที่คุณสร้างมามันจะทำให้คุณได้เจอแต่สิ่งดีๆนะระวังความคิดระวังความคำพูดของตัวเองอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะพูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณเพราะว่าบางครั้งบางทีคุณเจอคนที่เอาแต่ใจเจอคนที่ยึดความคิดของตัวเองเป็นหลักแต่ว่าเขามีอิทธิพลกับคุณนะบางครั้งบางทีเป็นหัวหน้างานเป็นลูกค้านะเป็นเจ้านายถ้าคุณเอ่อ ไม่อ่อนน้อมถ่อมตนไม่อ่อนโยนมันก็จะกลายเป็นว่าเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้และส่งผลกระทบต่อตัวคุณโดยตรงเพราะฉะนั้นแล้วพยายามพูดดีคิดดีทำดีกับเขาอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้และอะไรที่ยากๆมันก็จะง่ายนะคะแล้วก็ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นด้วยอีกต่างหากนะคะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะชาวลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกในเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง กด See First ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel แห่งนี้ Facebook Fanpage นะ แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์หรือ Aum Tharinee นะคะ อาจจะแล้วก็ในส่วนของ Instagram ไอ จี นะคะ Aum Tharinee นะคะ TikTok Aum Tharinee นะคะ Twitter Aum Tharinee ภาษาอังกฤษนะคะ ทุกช่องทางเลยนะ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะสร้างพลังกำลังใจดีๆ เป็นแนวทาง เป็น guideline ในการใช้ชีวิตให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อย ติดตรงไหนก็ทักมาคุยกับแม่หมอได้ตลอดนะ ขอบคุณมากๆเลยที่ไว้ใจให้แม่หมออ่านไพ่ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย